คุณผู้ชมครับนอกจากช่วงเวลา 10 โมงเช้าที่ฮ1อาคารอเนกประสงค์บริษัท SCG สำนักงานใหญ่บางซื่อจะได้มีการจัดงานแถลงข่าวลงนามความร่วมมือต่อสัญญาการสนับสนุนระหว่าง SCG และสโมสรฟุตบอลอย่าง SCG Muangthong United ของเราออกไปอีก 5 ปี ภายใต้ทีม Be the Future หลังจากเสร็จสิ้นในเรื่องของการแถลงข่าวต่อสัญญาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะครับที่บริษัท SCG สำนักงานใหญ่บางซื่อก็ได้มีการ Meet and Greet นะครับระหว่างขุนพลกิเลนผยองของเราแบบ full team กับพี่ๆพนักงานบริษัท SCG อย่างใกล้ชิดอย่างที่เห็นนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางมาสวัสดีปีใหม่พี่ๆพนักงาน SCG รวมไปถึงการนำเอาความสำเร็จในฤดูกาล 2016 มาฝากพี่ๆพนักงาน SCG ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2016 ซึ่งเป็นแชมป์สมัยที่ 4 ของสโมสรกิเลนผยองของเรารวมไปถึงแชมป์ลีกครับนะครับที่ได้ครองแชมป์ร่วมกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับบรรยากาศในงาน Meet and Greet จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเมืองทองทีวีของเราจะให้ชมภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเวลา 12 นาฬิกาของวันนี้ที่ SCG สำนักงานใหญ่บางซื่อมาฝากครับแม้ต้องบอกว่าหางแถวในการขอลายเซ็นเนี่ยยาวมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม
อีกหนึ่งที่เป็น rare item นะครับคือผ้าพันคอผืนนี้ครับนี่ครับ
นะครับจบสัญญาวันที่ 5 มกราคมอีก 5 ปี
ใช่
ใช่ค่ะ
พวกเรา SCG
เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดีกว่าครับคุณโบซ่าว่าใครจะได้ผ้าพันคอนี้ไป
ค่ะ อ่า
สำหรับวันเซ็นสัญญาของ SCG นะครับกับเดี๋ยวขอเชิญครับผ้าพันคอด้านขวามือของเวทีได้เลยครับ
ค่ะ ชีวิตของเราค่ะ
ขอบคุณมากครับที่มุ้ยครับมีป้ายไฟเชียร์อยู่ด้านนู้นนะครับว่าทีมมุ้ยสู้ๆครับสู้นะครับ
คุณ
ดีใจนะครับ
พี่ค่ะนี่คุณพี่อุ้มของเรานั่นเองนะคะ
ครับ
มาที่คำถามต่อไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
คำถามต่อไปนะครับ สำหรับ
ถูกต้องค่ะ
แน่ใจไหมครับแน่ใจไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกแล้วเหรอเอาเฉลยก็ได้ถูกต้องครับ4 ครั้งครับ
เก่งค่ะมาเลยค่ะ
ไปหาพี่เสื้อขาวนะครับด้านขวานะครับ
มารับรางวัลได้ครับของพิธีกรได้เลยครับ
มันดูง่ายมากเลยนะคะคุณแม่คะ
ได้ครับ
ไม่น่าเชื่อง่ายไปงั้นเอาคำถามที่ยากกว่านั้นอีกหน่อยนึงนะคะ
คำถามนี้เลยครับคุณโบซ่า
ค่ะ
SCG ครับเข้าเป็นสปอนเซอร์ให้กับเมืองทองยูไนเต็ดเมื่อปีคศใด
ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแร
โอ้โหได้นะคะไปค่ะ
กคศใด 2012ถ้าปีเป็นปีพุทธศักราชเท่าไหร่ครับ12ไปแล้ว3ผืนครับคุณโบซ่า
เป็นคำตอบที่ ใช่แล้วค่ะลำดับต่อมาเลยนะคะ
เหลืออีก11 ผืนครับ
ไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปหา นักบอลคนนี้ดีกว่านะคะเคลตันซิลวา
เคลตันอยู่ไหน
Are you Clayton?
ให้คุณเคลตันกล่าวอะไรกับชาว SCG นิดหน่อย
เอ้าอะไรคะ บราซิลเป็นคำตอบที่ถูกต้องถูกไหมคะบราซิล right?
Yes.
ผ้าพันคอผ้าพันคอใช่ไหม
เอ๊
ผ้าพันคอเนี่ย
Would you like to say something to SCG fan club?
Yes, thank you for the support for the supporters this season. Please, we the best to win this season.
สำหรับเคลตัน ซิแวร์นะครับบอกว่าขอขอบคุณเชียร์
Thank you so much.
Ranking ณวันที่ 1 มกราคม 2560 นะครับ
ใครตอบได้บ้างยกมือเลย ใครตอบได้บ้าง
ใครใช้ Google เก่งได้เปรียบนะ
ใครตอบได้บ้างครับ
มีไหมคะ
สามารถเดามาได้เลยครับ
ตอบบอกว่า
ตอนนี้นะครับหนึ่งในอาเซียนครับ
อันดับหนึ่งของอาเซียนที่ถูกแล้วนะคะแต่ว่าอันดับที่เท่าไหร่ของเอเชียคะ
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว อันดับที่
ไม่มีใครยกมือ สอง
ถูกต้อง
ไป
12มากไป
มากไปค่ะ
แป๊บ
แล้ว
หยุดก่อนตอนนี้นะครับหนึ่งของอาเซียน อันดับที่10ของเอเชีย
เดี๋ยวเรามาดูแฟนคลับทางด้านนี้นิดนึงนะคะพี่ต้อครับพี่ต้อแฟนคลับทางนี้เป็นไงบ้างคะใต้ไฟเราเป็นไงบ้างคะใต้ไฟ
เขาบอกให้มาถามทางนี้บ้าง
โอเค
ขอเสียงชาวใต้ไฟเลยครับชาวใต้ไฟนั่นเองวันนี้
ขอเสียงใต้ไฟอ่ะ เราไปสัมภาษณ์ใต้ไฟกันสักนิดนึง
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ในขนาดเนี้ยที่เราจะต้องโตถึงแทบจะที่สุดในทีม
ได้เลยนะครับได้เลยนะครับ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ
โอเคสโมสรนะครับที่มียอดไลค์สูงสุดนะครับคือสโมสรใดและมียอดไลค์นะครับเท่าไหร่ครับ
อะไรนะคะ เพราะว่าโลกออนไลน์ของเราทุกวันนี้เนี่ยก้าวไกลมากๆนะคะทั่วโลกก็สามารถมาไลฟ์แฟนเพจของเราได้เช่นกันนะคะ
ถูกต้องแล้วครับคุณโบต้านี่เลย
โอเคค่ะงั้นเรามาถามคำถามกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาหาคนคนนี้ดีกว่า
ใครครับคุณโบ
อยากรู้จังเลยค่ะว่า
ซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราก็มีบทสัมภาษณ์ของพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับพูดถึงบรรยากาศ Meet and Greet ในวันนี้นะครับที่ขุนพลกิเลนผยองของเราได้เดินทางมาแจกลายเซ็นพี่ๆพนักงาน SCG รวมไปถึงได้ถ่ายรูปร่วมกับพี่ๆพนักงาน SCG อีกด้วยนะครับนอกจากนั้นพี่ก๊อฟยังได้พูดถึงเรื่องการต่อสัญญาอีก 5 ปีของบริษัท SCG และสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดภายใต้ทีม Be the Future นั่นเองครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็ขอบคุณ SCG ครับที่เหมือนกับสนับสนุนทีม
ใช่แล้วครับและสำหรับวันนี้ครับเราสองคนครับ
สโมสร SCG เมืองทองต่อไปครับก็
ผม แม็กกี้สี SCG
คือ SCG คือเป้าหมายเขาก็คืออยากจะพัฒนาเกี่ยวกับกีฬาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็
และดิฉัน โบลี่สี SCG เหมือนกันเมืองทองด้วย
ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเราสองคนก็มาจากหน่วยงานนะครับ EBO นะครับ
รู้สึกดีใจมากแล้วก็อยากจะให้ SCG เนี่ยอยู่กับเราไปนานๆครับผมขอบคุณมากครับ
หรือว่า
บรรยากาศ Meet and Greet เป็นยังไงบ้างแจกลายเซ็นโอ้โหชั่วโมงครึ่ง
ใช่แล้วนะครับวันนี้ถ้า
ครับก็ โอเคครับทุกคนก็ตั้งใจที่จะมาพบปะกับแฟนๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็
ข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ทางทีมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ทุกคนก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกอบอุ่นครับที่ทุกคนให้การต้อนรับดีอะไรเงี้ยก็
ของพวกเรานะคะแฟนพนักงาน SCG ทุกท่านค่ะที่ได้ให้เกียรติ
อยากให้ทุกคนไปที่สนามกันเยอะๆเลยในช่วงที่มีการแข่งขันครับ ขอบคุณครับ
แหมคุณผู้ชมครับ นี่คือวันที่ 2 ของการเดินทางขอบคุณ thank you พี่ๆสปอนเซอร์ใจดีที่สนับสนุนสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับ กิจกรรมดีๆ แบบนี้ยังมีต่อเนื่องอีกในวันพรุ่งนี้นะครับ พี่ๆพนักงานของยามาฮ่าเตรียมตัวให้ดีเลยนะครับ วันพรุ่งนี้ขุนพลกิเลนผยองของเราจะเดินทางไปขอบคุณบริษัทยามาฮ่ารวมไปถึงสวัสดีปีใหม่อีกด้วยนะครับ รวมไปถึงพี่ๆพนักงานของ AIA อีกด้วยนั่นเองนะฮะ